อ่ะสวัสดี เพื่อนเพื่อน FC นะฮะเพจวัตถุมงคลเครื่องรางนะครับแท้ยอดนิยมนะ วันนี้ก็เอาอีกหนึ่งเครื่องรางชนิดหนึ่งนะฮะชื่อว่ามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์อันนี้คือมีดเลื่อนสมณศักดิ์นะ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะพามาดูกันเพราะว่า ของเก๊ก็เริ่มมาละแต่ไม่เป็นไรเก๊ช่างมันเรามาดูรายละเอียดก่อนว่า นี่นะฮะลักษณะ จะเป็นแบบนี้เลย ตรง สันมีดนี่นะฮะจะเป็นลายเสมา เป็นลายเสมาครึ่งนะฮะตามภาษาคนที่เขาแบบ เล่นเครื่องรางกันเห็นไหมคนเล่นเครื่องรางเห็นไหมจะเป็นเสมาครึ่งอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าไม้มะค่าแต้นะครับหรือว่าไม้ศาลาเดิมหลวงพ่อพัฒน์ไม้เสาศาลาเดิมของหลวงพ่อพัฒน์นะเป็นศาลาหลังเก่านะ สมณศักดิ์นะดูเลยนะโค้ดต้องคมนะ เห็นไหมเห็นยันมิไหมฮะยันประจำตัวของหลวงปู่พัดเนี่ยโค้ดต้องคมแล้วก็รายละเอียดลายเส้นเนี่ยเป็นแบบเชือกเกลียว จะต่อคมชัดสวยงามเลย มียันพระเจ้าห้าพระองค์นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมเดี๋ยวกล้องจะค่อยๆโฟกัสให้ดูนะ ประมาณนี้พี่ แล้วก็จะมีตอก เป็นโค้ดลายเซ็นหลวงปู่นะ ตอกเป็นโค้ดลายเซ็นหลวงปู่นะฮะ เดี๋ยวผมลองส่องให้ดูหน่อย แล้วกลับฟัง ลายเซ็นหลวงปู่นะฮะ มีสองโค้ด นะฮะโฟกัสก่อน ประมาณนี้เป็นโค้ดลายเซ็นหลวงปู่แล้วก็ ตรงนี้ก็จะรันเลขโค้ดทุกอย่างชัดเจนเลยเป็นลายเชือกเกลียวตอกลายไม้แบบนี้นะฮะ อันนี้คือฝั่งแรกนะถ้าเห็นรายละเอียดคมชัดแบบนี้นะพี่คือตีได้เลยว่าแท้ทันเก็บได้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้มีดเลื่อนเนี่ยสร้างมาแค่ 1,500 เล่มนะขนาด5นิ้วเนี่ย สร้างในวาระที่หลวงปู่เนี่ยได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นเจ้าคุณพัดเนี่ยเป็นมีดรุ่นแรกนะที่ได้ต่อคำว่าเจ้าคุณพัดนะฮะเห็นไหมฮะเป็นมีดรุ่นแรกเลย ตรงกลางเนี่ยก็จะคือยันตีนสิงเหนะเป็นยันใหญ่เลยเป็นยันครูบาอาจารย์เลยนะในการจะ อัญเชิญเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเข้ามาอยู่ณสถานที่นี้นะครับก็จะมียันตีนะสิงเหแล้วก็เป็นเชือกเกลียวเห็นไหมคมชัด ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะมียันมิเหมือนกันลายเป็นลายมีดก็จะเป็นลายมีดเสมาครึ่ง รายละเอียดทุกอย่างจะชัดแบบนี้เลย คือเก๊เนี่ยจุดเด่นนะเดี๋ยวผมยังไม่เคยเจอของเก๊นะแต่เห็นเขาว่ากันมาแล้วว่าเริ่มมีแล้วแต่ตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันนี่ยันตีนะสิงเหรายละเอียดทุกอย่าง คมชัดพี่ คือคนที่ตอกเนี่ยก็จะต้องได้ร่ำเรียนได้ มีวิชาได้ครอบครูนะถ้าตามเอาแบบตามโบราณสมัยก่อนนะแล้วก็ด้ามของมีดเล่มนี้นะฮะก็จะบรรจุมวลสารตามตำราหลวงปู่เทศเลยก็จะมีเกศามีขี้ผึ้งมี ชานหมากมีรายละเอียดต่างๆของหลวงปู่พัดนะที่เกี่ยวกับหลวงปู่พัดนะแล้วก็ผงของหลวงพ่อเทศ หลวงปู่เทศเนี่ยก็คือ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดนี่ก็คือมีศักดิ์เป็นเหลนนะฮะมีศักดิ์เป็นเหลนนะก็ประมาณนี้ผมจะให้ดูประมาณนี้พี่ๆท่านใด อยากสอบถามหรือว่าไปเจอมีดมาแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นมีดเลื่อนสมณศักดิ์หรือเปล่าสามารถสอบถามมาที่ผมได้นะทักข้อความเพจมาได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพจไปให้ อันนี้คือหน้าตาของมีดเลื่อนสมณศักดิ์
วาระวัดสร้างนะครับพี่ๆท่านใดไปเจอมาแล้วไม่มั่นใจสอบถามเข้ามาที่ผมได้เลยยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์เพจแล้วก็ ข้อมูลติดต่อสำหรับเพจเราด้วยนะครับยังไงฝากช่อง Y2K ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำ EP ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกัน EP ต่อไปขอบคุณมากครับ